ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอแต่เห็นเขาวิ่ง เห็นเขาอดทนเห็นเขาน่ารักทุกคนก็รัก อยู่ๆก็รักขึ้นมาเฉยๆนะ ทำให้พวกเราร้องไห้ได้นี่ก็ถือว่าเขาเก่งมากเลยเนาะน้องเป็น ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณที่สุดแต่ถึง 5,000 ไหมอ่ะ
ครับพี่4,200ครับเมื่อกี้ดูครับ
4,500 ครับ
4,500
พยายามถึง 5,000 ไหม
5,000 5,000ครับพี่
3 ล้าน
แล้วก็ปี5,000
3 ล้าน 3แล้ว
3,400แล้วครับ
เอาให้ถึงเอาตอนนี้ให้ถึง5 ล้านก่อน
ดู
เอ๊ะลืมตาเลยลูกฟังพ่อพูดเหรอลูก
ตัวประกันมาเกาะกระแสแล้วครับ
เอาแล้ว
อยู่ไหนเอาแล้วเอาแล้ว
ฟังพ่อพูดเหรอลูกเหรอ คนดี
อุ้ยมีคนเห็น
คนดี
แบตลงเลยครับพี่
ลงตอนเหลือ30แล้ว
ฉีดได้ไหมครับ
หลับซะลูก คนดีคนดีคนดี
บอกถ้าถึง5 ล้านพ่อนอนนี่เหรอ
20 ล้านนอนนี่เลยอ่ะ
20 ล้านนอนนี่ครับ20 ล้านใจนอนนี่ เห็นอยู่ครับ
ฮะ เดี๋ยวจะไลฟ์ตอนตี 1ด้วยอ่ะท่าน20 ล้านไลฟ์นอนนี่เลยอ่ะ
คนแชร์ก็เยอะนะเนี่ย เยอะ หน่อยเยอะเฮ้ยไปลงเลย46แล้ว
20 ล้านไลฟ์นอนนี่เลยอ่ะ นอนเดี๋ยวนอนกอดกันเลยทั้งคืนเลยวันนี้ เพราะมีเบาะ2เบาะเดี๋ยวนอนอีกเบาะหนึ่ง แป๊ะไปลากเบาะนั้นใหญ่มาที่วางตรงนี้เลย ถ้า20 ล้านไลฟ์
20 ล้านนี่แถมไปแป้งคนครับ แถมแป้งคน
ไม่รู้อ่ะ20 ล้านไลฟ์นอนนี่เลยอ่ะผมไม่โกหกอ่ะ ใช่ร่างกายน้องไม่สมบูรณ์แต่หัวใจน้องนี่พันนะนี่มาแล้วเบาะของผมเตรียมแล้วนี่
ผมอีกด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่ง
อย่าเล่นกับระบบเขาบอกอย่าเล่นกับระบบ
เมื่อกี้ที่กับกล้องนะ
ใช่
นี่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 
แม้นอนนี่แม้แต่หมาก็ไม่ได้นอน
นี่นะ
ขอดูรูปแป้งหน่อยเขาบอกขอดูรูปแป้งหน่อย
แหมเขาเห็นแล้ววันนี้เห็นแล้วไปดูย้อนหลังกันได้ไปดูย้อนหลัง
เดี๋ยวนอนคู่กันเลยอ่ะ20 ล้านไลค์มาเลย
ไม่นอนได้เลย
นอนเสือออฟฟิศตัวเนี้ย
เดี๋ยวกดนิ้วล็อก
เพีย
ไม่มีทางหรอกกูนี่เท่าไหร่แล้วล้าน
เดี๋ยวไม่
นี่เบาะนี้เลยเดี๋ยวนอนเบาะนี้เลยนี่นอนคู่กันเลย
เดี๋ยว พอถึง9 ล้านเราลงไลฟ์
เดี๋ยวถ่ายไลฟ์สดให้ดูเลยผมนอนคู่เลยเบาะนี้เลยเอา มา20 ล้านไลฟ์นี้มันนอนจริงๆนอนคู่กันเลย เอ้ย น้องหนูนามาวันนาเนี่ยมาแล้วนะ
ใช่ครับพี่
มาครับคุณมนามาแล้วครับ
ขอบคุณมากๆครับคุณวนา
ใช่ครับใช่ครับ ผมดูฮะ ใช่ครับใช่ครับคุณหนูนาครับ
เอ็นดูบอก <laughs> ก็เนี่ย FC ซื้อให้วันเนี้ยซื้อให้น้องเป็นนายดูดิ โอ้โหมันใหญ่มากเหมาะสำหรับพ่อมาเลยเนี่ย <laughs> ใหญ่น้องนอนนี่แล้วผมจะนอนนี่นะถ้าครบ20 ล้านไลค์
4,700แล้วครับ
มา4 ล้านแล้วมา อีก16เอง ดูซิว่าแม่แม่ FC จะทำได้ไหมอ่ะ แม่แม่กดกันหน่อยแล้ว